สวัสดีครับท่านผู้ชมติดตาม Honda Civic สีแดงที่เปลี่ยนแผงท้ายเปลี่ยนพื้นวางยางอะไหล่เปลี่ยนฝาปิดท้ายกันนะครับ นี่เป็น อี พี สาม กัน วันนี้มาทำการดูว่าพ่นสี Honda Civic อาร์ เอส นะฮะปี สองพันสิบเก้า กัน นี่แหละครับ ก็จะลูบน้ำให้สีมันซีดว่าจะออกมาสวยหรือมายังไง ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ติดตามทั้งหลายนะครับ ที่ได้ติดตาม
จังแม่นย่านคักเนาะย่านได้ออกกล้องเนี่ย
และจะติดตามอีก เยอะๆ ตามมาเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าไปเลยนะครับ ที่ได้ติดตาม ตั้ง สมบัติในการเคาะดูวิธีเคาะทำสีเนี่ยฮะพอพ่นสีก็จะพ่น ยาวนะฮะ พ่นออกมาก็จะแดงสวย สีแดงนี่ต้องลงเป็นสีชมพูนะครับ สีพื้นถึงจะเป็นแดงสดเงางาม ครับเอาสีแดงมาลงเลยเนี่ยก็จะ มันจะมิดยากนะครับ วิธีการพ่นก็จะมิดยากหน่อย กว่าจะได้สีแดงมาเนี่ยต้องมีหลายขั้นตอนทั้งลงพื้นลง อะไรทุกอย่างเนี่ยเราต้องเน้นนะครับ พอพ่นออกมาก็จะแดงสดสวยงามเนี่ยแหละครับ พอลงแลกเกอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับนี่ครับ ออกมาก็จะเงา สะท้อนแสงสวยงามนะครับ ผมก็ชมตัวเองนะครับ ให้จริงๆแล้วต้องผู้ชมต้องเป็นคนชมผม ไม่ใช่ผมชมเองนะครับ อาจจะอวยตัวเองนิดๆหน่อยๆยังไงท่านผู้ชมก็ช่วยติดตามชม ดู ว่าวิธีการทำสีพ่นสีทำ เคาะพ่นสีนี่เขาทำกันยังไงนะครับ พอพ่นเสร็จเดี๋ยวก็จะส่งไป ออกไปให้ เขาประกอบเพื่อที่จะได้ขัดสี ต่อไปนะครับ นี่แหละครับ ส่งออกมาให้ประกอบ เดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ นี่คือ Honda Civic อาร์ เอส ว่าจะออก เนี่ยครับ ประกอบเข้าไปแล้วครับ ก็จะ รอ ประกอบให้เสร็จขัดสีต่อ